สวัสดีครับ อยู่กับiRuang YouTuber นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ จากสนามบินอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการขึ้นเครื่องบินนะครับ ในช่วงยุคโควิดนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้เลยครับ
นกแอร์สวัสดีค่ะสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 6485 DD 6485ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข2ประตูทางออกหมายเลข2นกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ไทย Good morning นกแอร์ flight DD 6485 DD 6485 is ready for departure to Hat Yai International Airport. All remaining passengers, please board gate number 2, gate number
กรุณารัดสายเข็มขัดตลอดเวลาที่ท่านนั่งอยู่กับที่ เราคาดว่าจะไปถึงที่สนามบินปลายทางเวลา 14:40 น.ครับก่อนเวลาตามโปรแกรมบินอยู่ 15 นาที รายงานสภาพอากาศล่าสุดที่ดอนเมืองตอนนี้มีฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส
ก่อนเวลา 15 นาที แมสครับส่วนตัว
หน้ากาก อนามัยนะครับ เพราะว่านอกจากจะใส่ขึ้นเครื่องตรวจก่อนขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยจะต้องสวมตลอดทั้งเที่ยวบินด้วยอันนี้สำคัญมาก
อืม ต้อง ต้อง ที่นี่ค่อนข้าง ซีเรียสเรื่องของ Social Distancing พอสมควร
ใช่จริงๆ คือห้ามนั่งติดกันนะครับ
แต่เผอิญนั่งรถมาด้วยกันแล้วแต่เช้าเราก็เลยไม่ค่อยซีเรียส <chuckles>
มีสัญลักษณ์บอกว่าห้ามนั่งติดกันด้วยนะช่วงโควิด
นะครับก็ได้นั่งเว้นระยะห่างนะครับ ก็
อันนี้ก็
ลองถ่ายบรรยากาศอาจารย์เรืองทุกคนแทบจะเรียกได้ว่าทุกคนอาจสวมแมสแล้วกันเนาะทุกคนที่ออกจากประตูผู้โดยสารขาเข้านะครับจะสวมแมสทุกท่านเลยนะครับ
รีวิว ได้ครับ ตอนนี้